เลขวิ่งเงินล้านครับ งวดที่แล้วให้มา5เม็ดเดียวครับ เลขออกครับ 865 นะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับวันที่ 21 สิงหาคม 2568 ครับ มื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะเป็นของอาจารย์รันพนมไพรหรือว่าเจ้าของเลขวิ่งสนามบินน้ำหรือว่าเจ้าของเลขวิ่งเงินล้านนะครับ มาดูเลขวิ่งเงินล้านก่อนนะครับ ให้มาหาเม็ดเดียวครับผมเนาะเลขออกบนครับ 865 นะครับ ถ้า FC ทางช่องจำได้ครับผมเนาะ งวดก่อนนั่นให้มา2ครับเลขออกบนครับ24ล่าง26ครับผมเนาะ แล้วก็งวดที่แล้วให้มา8ครับผมเนาะเลขออกครับ852แล้วก็งวดนี้นะครับนี่ครับ16 สิงหาครับให้มา5ครับเลขออกครับ865ครับก็ถือว่าเลขวิ่งเงินล้านน่าติดตามครับผมเนาะ วิ่งตัวเดียวครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับ ก่อนอื่นครับผมเนาะ มี FC ทางช่อง ถามมาเยอะมากพหัสช่วยตามเลขของแม่ใจดีกทมให้หน่อยนะ นี่ครับ งวดที่แล้ว เข่าทั้งบนทั้งล่างครับผมเนาะ63ล่าง5665บนนะครับ งวดนี้แม่ให้มาแล้วครับผมเนาะ งวดนี้แม่ให้มาแล้วเพราะว่าผมลงคลิปไปแล้วครับบางคลิปมันก็เด้งบางคลิปมันก็บ่เด้งครับผมเนาะ นี่ครับ แม่ใจดีกทมครับเด่นบนล่างครับเด่นที่5กับ4ครับจับคู่ครับ51 53 55ครับ40 44 45ครับหลักร้อยเน้นที่9นะครับ แล้วก็ชุดเม็ดเดียวนะครับผมเนาะชุดเม็ดเดียวครับ นี่ครับ บนเด่นที่5ครับ953เม็ดเดียวครับ ล่างเด่นที่4นะครับ40ตัวเดียวเน้นๆนะครับ โอเคครับผมเนาะ โอเคนะครับ เราก็มี FC ถามมาว่าพระหัตถ์ทำไมไม่เห็นของแม่สระบุรีเลย ทำไมไม่เห็นครับเพราะว่า ตั้งแต่ หลังเลขออกนะครับวันที่17สิงหา ผมก็ลงคลิปไปแล้ว FC ทั้งช่องก็ว่า พหัสทำไมไม่เห็นของแม่สระบุรีเลย แม่ครับผมเนาะเน้นย้ำครับผมของแม่สระบุรีนะครับ นี่ครับ คลิปแรกนะครับ งวดที่แล้วแม่ให้มาครับ 60 61 65 ครับ นี่ครับ 265 765 ครับผมเนาะ เข้าที่ 65 ตรงๆ ครับ แล้วก็โค้งสุดท้ายนะครับ แม่ให้มานะครับ นี่ครับ 765 860 65 แล้วก็ 60 นะครับ เน้นที่ 765 แล้วก็ 65 นะครับ ล่างเด่น 3 รอง 5 ครับผมเนาะ นี่ครับ งวดนี้แม่ให้มาแล้วครับผม แม่สระบุรีนะครับ งวดนี้ให้มาครับ บนครับ เด่นที่ 8 รอง 9 ครับ หลักหน่วยบนนะครับ 0 5 6 ครับ บนจับคู่ให้ 2 คู่ครับ มี 86 80 ครับ 186 986 ครับ ล่างครับ เด่นที่ 4 รอง 5 ครับ เลขติดล่างครับ 9012 ล่างจับคู่ให้ 3 คู่ครับ 04 14 24 ครับ โอเคครับผมเนาะ มาดูของอาจารย์รัน พนมไพรก่อนดีกว่าครับผม ของอาจารย์รัน พนมไพร มื้อเช้าครับผมเนาะ เพิ่นส่งเลขมาให้ครับ นี่ครับ เลขวิ่งเงินล้าน รอก่อนนะครับ รอก่อน เอาชุดจับคู่ไปก่อนนะครับ นี่ครับ เลขวิ่งเงินล้านนะครับผมเนาะ ให้ 5 ออก 865 ครับผม เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่ครับ ให้ 2 ครับ ออก 324 แล้วก็ 26 งวดต่อมา นี่ครับ ให้ 8 ออก 852 ครับ นี่ครับ 16 สิงหา งวดที่แล้วนี่ ให้มา 5 ครับ เลขออกครับ 865 นะครับ แต่ว่าเอาชุดเต็ม นี่ครับเนาะ ชุดเต็มแล้วก็ชุดบนเม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียวนะครับผม เพิ่นส่งมาให้ครับผมเนาะ มาครับผมเนาะ จะมาเขียนตัวเลขแนวทางให้ FC ทางช่องครับ อาจารย์รัน พนมไพรนะครับ อาจารย์รัน พนมไพรครับ เด่นบนล่างครับ เอาชุดเต็ม แล้วก็ชุดคัดเน้นนะครับ เด่นบนล่างครับ เด่นที่ 7 กับ 0 นะครับ นี่ครับ FC เห็นบอ นี่ครับ ชุดเต็มนะครับผมเนาะ มี 70 ไม่ใช่ 72 73 79 02 03 09 ครับ ชุดเต็มนะครับ จับคู่มี 72 73 79 ครับ 02 03 09 ครับ ลงวันที่ 1/9/68 ครับ มาเอาชุดคัดเน้นครับผมที่นี่ครับผมเนาะ มาเอาชุดคัดเน้นดีกว่าครับ ชุดคัดเน้นได้ชุดเต็มไปแล้วครับผม นี่ครับ ชุดเต็มนะครับ มาเอาชุดคัดเน้นนะครับ สำหรับชุดคัดเน้นครับผมเนาะ เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่ครับ เพิ่นส่งมาให้เมื่อเช้านี้ครับ นี่ครับ ชุดคัดเน้นครับผม แยกบนแยกล่างให้นะครับ เห็นไหมครับ บนเด่นที่ 7 ให้ 72 ล่างเด่นที่ 0 ให้ 09 ครับ นี่ครับ โอเคครับผมเนาะ มาครับ จะมาเขียนให้ FC ทางช่องครับ รัน พนมไพรครับ รัน พนมไพร บนครับ เด่นที่ 7 นะครับ ให้ 72 เม็ดเดียวครับ ล่างครับ เด่นที่ 0 ครับ ล่างครับ เด่นที่ 0 นะครับ 09 เม็ดเดียวครับ ลงวันที่ 1/9/68 ครับ มาครับผมเนาะ มาแคปหน้าจอครับผม ของอาจารย์รัน พนมไพรนะครับ สำหรับใครรอเลขวิ่งเงินล้านครับผมเนาะ รอก่อนนะครับ รอก่อน เดี๋ยวตามให้ครับ นี่ครับ เพิ่นให้มามื้อเช้านี้ครับผมเนาะ ทั้งชุดเต็มแล้วก็ชุดคัดเน้นนะครับ เห็นไหมครับ ชุดเต็มมี 6 คู่ แล้วก็ชุดแยกบนแยกล่างให้นะครับ ให้มามื้อเช้านี้ อ่ะ โอเคครับ <coughs> มาแคปหน้าจอชุดเต็มก่อนนะครับ ชุดเต็ม ชุดเต็มมี 72 73 79 02 03 09 นะครับ เด่นบนล่าง 7 กับ 0 ครับ ชุดคัดเน้นนะครับ บนครับเด่นที่ 7 ครับ 72 เม็ดเดียวครับ ล่างเด่นที่ 0 ครับ 9009 นะครับผมเนาะ ตัวเดียวเน้นๆ นะครับ กะสุดท้ายนี้ครับ ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผม สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์นะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ